ບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກຫຼືຢາກ?
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເອື້ອຍ. ຈັກເອື້ອຍຈັກນ້ອງ. <laughs> ຂໍອະນຸຍາດຕິດແຊເດີ ອັນນັ້ນຕິດເດີ ເຊົາແທ້. ສະບາຍດີ. ໂອ້ ມື້ນີ້ກໍເຮັດຕໍ່ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເລີກແລ້ວ. ຢາກບໍ່? <laughs> ຍິ້ມ. ຢາກບໍ່? ຢາກບໍ່? ມາ ມາ ມາຢູ່ນຳກັນ ຢາກໄໝ? ຢູ່ນຳໄໝ? ບໍ່ຢູ່. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢູ່ນຳ. ຢາກໄດ້ຫຍັງແດ່ນີ້? ຢາກໄດ້ຫຍັງແດ່ນີ້? ຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຮະ? <laughs> ຢາກບໍ່ນົມນີ້? ບໍ່ຢາກ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກ. ບໍ່ທັນອາບນ້ຳໄດ໋ນີ້ ບໍ່ທັນອາບນ້ຳໄດ໋ນີ້. ບໍ່ບຸນໄປໃສ?
ບໍ່ບຸນເມືອ.
ເມືອລະ?
ໂດຍ.
ເມືອມື້ນີ້?
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ແຕ່ເວັນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ວ່າຊິພໍ້ເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ເພິ່ນອີກເນາະ. <laughs> ໂອ້ ຖືວ່າເພິ່ນປັບໜ້າດິນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາບໍ່ນີ້ ນົບ ນົບຈັ່ງໃດ? ນົບຈັ່ງໃດນີ້?
ນົບ ສະບາຍດີ.
ຂອບໃຈ.
ໄປ ໄປ ສະບາຍດີ.
ຂອບໃຈເດີລູກເດີ ຂອບໃຈ. ເອີ ເອົາ ເອົາ ບໍ່ຫຼິ້ນນ້ຳ. ໄວທັນໃຈອີ່ຫຼີຊ່າງນີ້.
ສະບາຍດີ.
ໂຮງຢ້ຽມແມ່ນຮຽບຮ້ອຍ ຍັງແຕ່ໃສ່ບານປະຕູ. ເປັນນຳຄົນນ້ອຍ ຄົນນ້ອຍພັດຂີ້ຄຸຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ຂີ້ຄຸຍເນາະມື້ນີ້ ຄົນນ້ອຍນີ້ຂີ້ຄຸຍເນາະ. ໃຜຂີ້ຄຸຍນີ້? ໃຜຂີ້ຄຸຍນີ້? ເອະ
ຊາຂີ້ຄຸຍ.
ສາລາຂີ້ຄຸຍມື້ນີ້ນະ. ສິລາຂີ້ຄຸຍ. ບໍ່ງາມແລ້ວບັດນີ້ ບໍ່ງາມແລ້ວບັດນີ້ນະ. ເຮົາລົມກັນ ສົມມຸດວ່າເຮົາເຮັດເຮືອນຈັກແມັດຄູນຈັກແມັດ ແລ້ວກໍເຮົາເບິ່ງແບບວ່າແບບແບບນີ້ ແລ້ວກໍເຮົາມາຖາມອີກວ່າທາງໃນນີ້ມັນເຮັດຈັກຫ້ອງ ແລ້ວເຮົາຊິໃສ່ອັນຈັກຫ້ອງ ຈັກອັນບ້ານນັ້ນນະ ເຮົາກໍທຳລະອຽດແບບນີ້ ເຮົາຈຶ່ງຕົກລົງລາຄາເລີຍແບບນີ້.
ຄັນນັ້ນ ຄັນລະອຽດນັ້ນ ສະບາຍ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນແລງໆ. ຕອນນີ້ກໍມາຫານ້ອງຊາຣາອີກຄັ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີນົມເດັກນ້ອຍນີ້ສອງແພັກ ແລ້ວກໍຂະໜົມ ຂະໜົມເອລເຊນີ້ແມ່ນຫ້າ ແລະຂະໜົມໄຂ່ແມ່ນສອງ. ມາຫາເບິ່ງວ່ານ້ອງຊິຢູ່ບໍ່. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ລະວັງໄດ໋ ບາດໄດ໋. <laughs> ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດໄວຫຼາຍ ເຈົ້າເຮັດໄວອີ່ຫຼີ ເຈົ້າເຮັດໄວອີ່ຫຼີ. ໃຜນັ້ນນະ ໃຜນະ ໃຜນະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໃຜນະ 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 ຮະ ວ່າແນວໃດເກາະ ເວົ້າໃໝ່ດູ.
ມັນບໍ່ຢາກ.
ບໍ່ຢາກບໍ່? ບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກຫຼືຢາກ?
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເອື້ອຍ. ຈັກເອື້ອຍຈັກນ້ອງ. <laughs> อันยังติดแช่เด้ออันนั้นติดเด้อเซาแท้ สบายดี โอ้มื้อนี้ก็เฮ็ดต่อเลยเนาะ โอ้เลิกเลย ยากบ่ <laughs> ยิ้ม ยากบ่ ยากบ่ มามาอยู่นำกันยากไหม อยู่นำไหม บ่อยู
ไม่ได้อยู่
่ โอ้ย โอ้ยบ่อยู่นำ อยากได้หยังเนี่ยนี่อยากได้หยังเนี่ยนี่ อยากได้หยัง อยากได้หยังฮะ <laughs> อยากบ่นมนี่ บ่อยาก โอ
<laughs> ก้อยปี้บอก
ย บ่อยาก บ่ทันอาบน้ำได้นี่บ่ทันอาบน้ำได้นี่บ่บุญไปไส
เอาบุญเมื่อ
เมื่อไร
โดย
เมื่อมื้อนี้
โดย
เพิ่นบ่ตะเว้นบ่
โดย
โอ้ว่าสิพอเพิ่นบ่ได้พอเพิ่นอีกเนาะ <laughs> โอ้ถือว่าเพิ่นปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้ว โดย เอาบ่นี่นบจะได้นบจังได้นี่
นับสบายดี
ขอบใจ
ไปไปสบายดีไปขอบใจ
ขอบใจเด้อลูกดู ขอบใจ เอ้า บ่เล่นน้ำแล้วบัดนี้บ่เล่นน้ำแล้วบัดนี้ มื้อนั้นเพิ่นไปงามงาม
ไป ใจเด้อไปละไป
เอา
ไปเลยไปเลยไป ใจเด้อ
<laughs> โอ้ยพอบุญเมื่อแล้วก็บ่เว้านำนะบ่เล่นน้ำแล้วมื้อนี้ ลุงบุญเมื่อแล้ว
บ่บุญเมื่อยังเมื่อนำ
บอก อย่าเมื่อนำติดเนาะ
มันหาย
ไผมาหาบ่บุญ
บ่จัน
บ่จันมาจากมือแล้ว
มันจะมี3 4มันบ่ฮู้
ถือว่าบ่บุญอยู่พี่ทิศปลายเนาะ เกือบ2ทิศพู้นเราขึ้นมา จนเฮือนจนสิแล้วเลย ถือว่าไวเลยเด้ เอาละเอาเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือกัน <laughs> ขอบใจเด้อ
ใจเด้ออ้าวก็ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ตะบาดเกลือไดบาดเกลือขอบใจเด้อ
ทุเด้อทุเด้อ ทุยาเด้อ <laughs> เพิ่นบ่เล่นน้ำมื้อนี้
อย่าเฮียนแม่
โอ้สบายดีสร้างมาบ่ได้สร้างนะ
สบายดี
อารมณ์บ่ดี มีแต่สร้างแล้วอารมณ์ดีมาแต่บ้านแล้วเนาะ
เอ้ย อ่อน
<laughs>
ให้เฮียนแม่อ่อนสบายดี
สบายดีโอ้สอนแม่อีก สอนแม่อีก
<laughs> มันตะได้ไหมล่ะตะได้ไหมบ่ อีมัน
<laughs> สิเฮือนสิแล้วแล้วเฮือนน้องชาลาสิแล้วแล้วนี่
เออ
เพิ่นคอนี่แหละหัวคันไดแล้วนี่ เบิ่งความคืบหน้าของเฮือนเพิ่นนั่น ไวทันใจอหลีสร้างนี่
สบายดี
ห้องเยี่ยมแม่นเรียบร้อยยังแต่ใส่บานประตู ใหญ่นี่ แล้วก็ คือสีก็บ่จำเป็นต้องทาคันทาก็ทาแต่ทางหน้านี่แหละ
โอเคแก
ยังตอนได้บ่แล้วสั่งให้เฮ็ดตอนนี้ บานใหญ่บัดนี้ทาสีบ่ทางหน้านี่ ทาสีบ่ทางหน้านี่
ทาสี
โอ้คันมีสีละทาเนาะ โอ้ <laughs> สบายดี โอ้ย FC นะมากมากเพิ่นว่าเบิ่งน้องซาร่านี่บ่ได้เบื่อจักเทื่อ
โดย
<laughs> เพิ่นกำลังเป็นตาแพงตาฮักตาแพง ตาสั่งพร้อม ตาสั่งพร้อมเฮ้ยเฮ้ย ไปในเมืองเมืองนองไปเมืองนำบ่ ไปขี่รถเมืองเมืองนองไป ไปบ่ ไปบ่ เมืองนำบ่มื้อนี้เมืองบ่
<laughs>
เมืองบ่ เมืองเมืองนองนำบ่มื้อนี้
เมื่อ นะจ๊ะจะยังเมื่อปะ
<laughs> โอ้อยากเมื่อเด้อยากเมื่อเมื่อนำเมื่อนำเนาะ
ยังเมื่อ
เมื่อนำเนาะ เออ
<laughs>
บ่าวบุญสอนดีอะไรพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยแบบนี้ ฝึกแบบเข้าใจง่ายเรียนรู้ไว ไวก็งามมื้อนั้นเพิ่นนบโอ้นบงามเลยนะบ่ได้บอกเพิ่นก็นบเอง
นั่นล่ะ ฮะ ไปใช่ไหม
มามื้อนี้อันบ่ได้พ้อบ่าวบุญทำบ่าวบุญเมื่อบ้านแล้วก็บ่าวจันทร์มื้อนี้นะ เมื่อแต่เว้นพุ่น เพราะว่าเขตของเพิ่นนั่นเกือบแล้วแล้วเด้เพิ่นก็เมื่อพักผ่อนอยู่บ้านก่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่ คันปรับแบบนี้มันก็เทง่ายบัดนี้เพิ่นปรับหน้าดินเรียบร้อยเลย ดินแม่นค่านี้ค่าเช่านี่มันพี่เลยบ่
โดย
โอ้ คนเฮ็ดเฮือนกับคนปรับหน้าดินนี่คนเดียวกันเลย เทพื้น ขึ้นเฮือนใหม่พอดีกล้วยก็สุกเลยบัดนี้ <laughs> พอจะกินก็กินบัดนี้
<laughs> เออ
มีกล้วยพร้อมเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
ทางนี้ฮอตไซดินทางนี้นะ ฮอตเช้านี้
เออ
พอดีลมเฮือนเนาะ
หมดนี้ โดย
เพิ่นครัวไปทางพุ่นบ่เพิ่นครัว
ขานำ
ค่านำไปพุ่นเนาะ
โดย
ถือว่าไวอยู่เลย ดีใจนำดีใจนำได้เฮือนได้ซานงามเลยบัดนี้ เฮือนแม่คอนน่ะก็ ส่ำนี้แหละใกล้สิแล้วคือกันแหละนั่นน่ะ
โดย
ไวสร้างเฮ็ดนะ ไวอยู่ไวอยู่ เฮาก็ยังหาสร้างบ่ได้ว่าสิเฮ็ดเฮือนให้กับเจ้านี่พี่น้องเจ้าเด้อเนาะนี่เนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
สาวแยะนี่
ลูกน้าบ่าว
ลูกของน้าบ่าวเออ
<laughs> บัดนี้พี่น้องหมด
โอ
ลูกน้าบ่าวหมด
้ โอ้น้าบ่าวเบิดเนาะ ผู้เป็นไข้ปอบุญถ่ายลงมานั่นเด้
นี่เฮือนนี้เป็นไผโดย
เพิ่นหลังนี้นี่ บ่น้อยน่ะได้
โดยเช้าแล้ว
เราเศร้าเลยเศร้าแล้ว
โดย
เราเป็นหยังก็เราเคยเป็นบ่
เคยแต่ผู้สาวแต่ผู้บ่าวเคยแบบนี้ จนเอาเมีย
ไปเคยไปกวดบ่เคยไปกวด
ประกวดบ่มีหยัง
บ่มีหยังไปกวดปกติ
โดย แพทย์หมอกวดบ่มีหยัง
โอ้ ລະວັງແຂນໄດ້ກິນແນວຂອງແຂງ. <laughs> ແມວ ແມວ ຂໍແດ່ແມວນະ ຊາລາ ຊາລາ ຂໍແດ່ແມວເຈົ້ານະ ຂໍແດ່ແມວເຈົ້ານະ.
ແມວໝູ.
ຄືມັນ ຄືເພິ່ນເປັນແຕ່ລະເທື່ອນີ້ເປັນດົນປານໃດ? ອັນນ້າບ່າວເຈົ້າເພິ່ນນີ້ ນ້າບ່າວບໍ່ຊື່ນ້ອຍນີ້?
ໂດຍ ເກລູກ
ລູກຂອງນ້າບ່າວ. ຄືລາວເປັນແຕ່ລະເທື່ອນີ້ເປັນດົນບໍ່? ສົມມຸດລາວເປັນໄຂ້ເປັນນັ້ນເປັນດົນບໍ່?
ດົນ ແຕ່ດົນ.
ຈັກແມ່ນພະຍາດຫຍັງເນາະ ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນພະຍາດຫຍັງຊ້ຳ. <coughs> ດູສະໝູຍລິ ຍິ້ມກໍງາມບາດນີ້ ຕາຊັງຂະໜາດເລີຍ. FC ຫຼົງໄຫຼແລ້ວນີ້ນະ. ເຫັນ FC ຄົນໜຶ່ງເພິ່ນຄອມເມັນວ່າ ລອງໄປຫາພໍ່ຊາລາເບິ່ງແດ່ວ່າ ເພິ່ນຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ຖ່າຍບໍ່? <laughs> ລາວເອົາເມຍແລ້ວບໍ່ ຫຼືຍັງ?
ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ຕັ້ງແຕ່ມາແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ມາ.
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ມາຫາລູກ.
ບໍ່ໄດ້ມາ.
ປະນີ້ ບໍ່ ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ມັນເປັນຫຍັງຄືປະແບບ ລາວມີຜູ້ສາວນ້ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເຖິງປະກັນນະ?
ປະ ຄືຢາກໄດ້ ຢາກມີເງິນແຕ່ເຮົານີ້ ບໍ່ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ ຂໍເງິນແຕ່ເຮົາ. ເຮົາບໍ່ມີເງິນ ຫາເງິນແຕ່ໃສເອົາລູກ.
ແມ່ນ.
ຄືຂໍເງິນ ຂໍໃນເງິນເມຍເອີຍ ເຮົາບໍ່ມີ ມີແຕ່ເຮົາຕີເລີຍເຮົາ.
ອໍ ຕີພຸ້ນນະ ຕາຍແລ້ວ ຜູ້ຊາຍສູ້ໆ.
ໃຊ່ ອາກີ ຢາກໄດ້ເງິນໄງ ຢ່າລືມຜູ້ສາວ.
ລາວບໍ່
ຢາກິນຢາ
ກິນຢາພ້ອມ ລືມຜູ້ສາວພ້ອມ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂຫດຂະໜາດເລີຍ. ດີແລ້ວທີ່ວ່າອອກມາຈາກຊີວິດລາວໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືຕອນກັບມາຢູ່ພີ້ນັ້ນ ລູກລາວກໍຍັງນ້ອຍເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຄີຍໄປຢູ່ອາລອງນີ້ ເຄີຍເຂົ້າໄປຢູ່ບ້ານອາລອງ ຮູ້ຈັກສາວຊອຍບໍ່? ຄູສອນນະ ຄູສອນນາງຊອຍ ນາງຊອຍນັ້ນ.
ນາງຊອຍ.
ເອົ້າ ລາວເປັນຄູສອນຢູ່ບ້ານອາລອງ ນາງ ຊື່ລາວຊອຍ.
ເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ບໍ່ຈັກບໍ່? ເອົາ ເຮືອນຕອນຢູ່ພຸ້ນນັ້ນ ເຮືອນພວກເຈົ້າຢູ່ແຖວໃດ? ຢູ່ແຄມເຊບໍ່ ຫຼືຢູ່ທາງໃດ? ຢູ່ບ້ານອາລອງນະ.
ຢູ່ທາງໃດແລ້ວບໍ່ຮູ້.
<laughs> ເຄີຍໄປຢູ່
ແກກໍໄປເຈຍນາຄືດົງກະຢາກຄື ຮັບເຈຍເກີລຳໄຍ.
ລຳໄຍ
ລຳໄຍກໍປູດປູຄືລຳດົງກະຢາກເອີຍ ໂອເຄ.
ຊື່ລາວແນວໃດກໍຊື່ລາວນະ?
ໂອເຄ ຕະເມາະ.
ຕະເມາະ. ໂອ້ ຄັນເປັນພາສາລາວກໍພີ. <laughs> ຢູ່ນຳລາວດົນບໍ່? ຢູ່ນຳລາວນີ້
ດົນແລ້ວ.
ຍອມແບບວ່າ ຄືວ່າແຫຼະ ນິໄສຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ລູກເປັນຕາຊັງແບບນີ້ ລາວກໍຍັງແບບບໍ່ແພງເມຍ ບໍ່ແພງລູກ. ຢ່າແຫຼະ ບັດແລ້ວກໍມີຄົນໃໝ່ກໍລືມຄົນເກົ່າບັດນີ້ <laughs> ເນາະ. ເນຍ ລາວບໍ່ດີເອງເດ້ ບໍ່ແມ່ນເຮົາບໍ່ດີ ບໍ່ແມ່ນເຮົາຢາກປະລາວ ລາວຕັ້ງບໍ່ດີເອງ.
โอ้ยโอ้ยคนน้อย คนน้อย คนน้อย เมืองนองเนาะ เมืองนองเนาะ กินเป็นแล้วกินนมนะกินเป็นบ่
เป็น
กินยังน่ะกินยังน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่ดำน้ำได้มื้อนี้เห็นว่าเศร้าๆมื้อนี้นะ บ่สดชื่นมื้อนี้นะ FC บอกมาถ่ายละลายแน่ว่าอยากเบิ่งเพิ่นเขาท่าเบิ่งตลอด เขาให้มาถ่ายตลอด
ยังไปด่าแปรง
<laughs> ยิ้มก็งาม จกระวังได้จุดนะ จกปาก ดีใจนำพี่น้องเอ้ยได้ เฮือนซานก็ถือว่าประมาณ 90% แล้ว ยังแต่ใส่บานใหญ่หั่นแล้วก็ ทาสี แล้วก็ถือว่าแล้วสำหรับเฮือนก็มีแต่เพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนครัวอีกบ่
เลย
เฮ็ดเฮือนครัวแล้วก็เทพื้น ยังหลายอย่างอยู่แต่ว่าเฮือนนี่ก็ถือว่า99พอแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็แล้วแล้ว
ปัดยาปัด เดี๋ยวจะมาแปลไป
ถือว่าไวอยู่ได้สร้างนี่
ได้เดี๋ยวมาแปล
ส่วนเฮามันยังหาสร้างบ่ได้พี่น้องแต่ว่าเฮาจะไปลมอีกกับอันเอื้อยแยะเนาะ เอื้อยแยะกันว่าสิได้หรือบ่นะคันบ่ได้ก็ จำเป็นแล้วมันยากแล้ววันนี้เฮาก็ หาสร้างบ่ได้ <laughs> โอ้ยเด็กน้อยขี้ดื้อเอ้ยเด็กน้อยขี้ดื้อเอ้ยฮะฮะ
เฮ้ยดูนี่จริง
เด็กน้อยขี้ดื้อเอ้ย
ตี ตีลูกว่า
กินบ่ขนมนะสิแกะให้กินบ่ขนมเบิ่ง
นั่งแหละ
เบิ่งสิแกะให้นี่ เบิ่งให้เรากินนมก่อน นมสำหรับเด็กน้อย นมกะเอา นมตะแพงตะแพงคือเด็กน้อยคือกันแหละเนาะ บ่แล้วนมใหญ่เนาะจะได้กินบ่เบิดแล้วก็มันบูด
กินนมก็ ไม่ได้ลาย ปองไม่ได้หมด
ยังกินนมแม่บ่ตรงนี้
เออ
โอ้เอ้า ดูดเบิ่งจับเบิ่งล่ะ <laughs> จับเบิ่งคนน้อยกิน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 ยังอยู่ไกลแล้วบัดนี้โอ้บ่อยาก เพิ่นเครียดหยังเนาะมื้อนี้เนาะกินขนมบ่ กินขนมบ่
มันอาย
จับเมื่อซะบ่คนน้อยนี่จับมาไว้อยู่บ้านบ่มาแยงไว้อยู่บ้านบ่
กะบ่ฮู้จัก
บ่เอาโอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
คุย
ขี้คุยแท้มื้อนี้โอ้ยปบเมื่อก่อนปบเมื่อก่อน ปบเมื่อก่อน
จ้ะ
เอาขนมให้ก็บ่กินเอานมให้ก็บ่กินอ้าเครียดหยังน้อมื้อนี้ เด้ เพิ่นบ่อยาก <laughs> เป็นหยังน้อ เป็นหยังน้อมื้อนี้บ่ยิ้มแย้มน้อมื้อนี้เนาะ อารมณ์บ่จ้อยมื้อนี้ คิดฮอดบ่บุญเลยเนาะบ่บุญเมื่อบัดนี้ ติดแล้วนะบ่บุญบ่บุญอยู่คู่มือคู่มือนะติด กินดู กินดู <laughs> ยิ้มหน่อยนึงแล้วก็ บ่แม่นแต่ FC แต่คือเฮาแบบอยู่นำลาวนี่ก็ แบบมันจะได้เด็กน้อยเป็นตาซังแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะ
ฮะ
เอ้ยล่ะ น่ะ ไปใช่ป่ะ
จักเพิ่นว่าหยัง
ไปเหียที่ยาแต่ เวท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 
โอ้แม่เฒ่าเพิ่นกำลังช่วยข้าว ช่วยข้าวแลงกินข้าวแลงได้หยังกินแลงนี่
กินมา
ถามในสร้างนี่กินนำพวกเจ้าหรือว่ากิน
เด้อ เด้อกินน้ำเฮา
เฮ็ดให้กินแต่ละเช้าแต่ละแลงเนาะ
เด้อ เฮาแบงจะกินเฮือน น้องเละ
น้องเละ
ไม่ได้กินเฮือนเฮากินเฮือนน้องเละเฮาแบง
โอ้แบ่งไปกินอยู่พุ่นเนาะ
เด้อ
เพราะมันอยู่พี่มันยากเนาะ
คันมีอาหารแหน่แบงบ่มีอาหารแหน่มีแต่ข้าว
มันแม่นมันก็ ว่าบ่ได้แล้วมันอาหารมันก็บ่มีเซบ่มีหยังในแถวนี้ขนาดแต่บ้านเฮาเซก็ยังหากินยาก สังกะสีตัวนี้เพิ่นสิมุงตัวใดมันเหลือบ่
บ่ได้เลือเฮือนครัวเด้
เพิ่นครัวอีก
อย่าเฮ็ดในเฮือนครัว
โอ้ โดย สร้างเมื่อบ้านจักมื้อวังนี้นะ สองมื้อ คักแล้วแต่พุ่นมีเซ มีป่า มื้อนั้นก็เห็นอยู่อันสิ่งเรามากับแม่เรามาสิโปนนี่ มื้อวานมื้อซืนนี่มื้อลงสวรรค์หั่น เรามาหาพี่น้องอยู่โรงหมอแล้วก็พ่อเราอยู่ตลาดเมืองสิโปนหั่น
นั่นล่ะ นี่กันนี่กัน
แล้วเอิ้นเจ้าน้าบ่าวบ่ คนนั้น
นั่นน่ะ อัน
ไวอีหลีเนาะเฮือนครัวนี่จักเม็ดคูณจักเม็ดก็เฮือนครัวนี่
อัน อัน อันก่อน
ห้องเดียว ไปทางพุ่นเนาะเฮือนครัวเนาะ
อัน น่ะ
ยังไปเฮือนครัวกับเทพื้นบ่
เปิดอ่ะนะมันละนะ
บ่แม่น เทพื้นมันคนใหม่ เด้นั่นเอาบ่แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่
แซ่บ
มันเพิ่นอยากลิ้นบ่ อยากลิ้นขี้ดินเด็กน้อยส่ำนี้นี่ <laughs> โอ้ยหายไผน้อมื้อนี้เครียดให้ไผน้อ
อาย
บ่บุญบ่อยู่แล้วเครียดแล้วน้อมื้อนี้ มันบ่ลิ้นนำซ้ำมื้อนี้นะ อ้าวคันอ้าวนมเหี่ยเลย นมเหี่ยเลย นมเหี่ยใส่เสื้อแล้วเสื้อเปียกแล้วนั่นน่ะ เอ้าเอ้า โดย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 โอ้น้ำออกแฮงเลยน้ำโอ้บ่าวบุญบอกว่าเราสิมามื้อใดอีก
อยู่ห้ามบอกมาหลายห้ามบ่ฮู้
เราบ่ได้เว้าบ่ว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้
บอกห้ามบ่ฮู้
เออบอกแต่บ่ลืมเนาะลืมโอ้อยากลิ้นนำอยากมาลิ้นนำคนน้อยคนน้อยผัดขี้คุยเนาะมื้อนี้เนาะขี้คุยเนาะมื้อนี้คนน้อยนี่ขี้คุยเนาะไผขี้คุยนี่ไผขี้คุยนี่เอ๊ะ
ซาคือคุณ
ศาลาขี้คุยมื้อนี้นะศิลาขี้คุยเอ้อบ่งามแล้วบัดนี้บ่งามแล้วบัดนี้นะ
จ้า จ้าล่ะ
มีแผนเฮ็ดตัวใดต่อบัดนี้สร้างลมนำแน่อยากขี้คุยหลาย
คุยยัง
บ่อันแล้วเฮือนหลังนี้แหละแล้วเฮือนครัวแล้วก็มีแผนเฮ็ดตัวใดต่อบัดนี้
บ่บ่ได้เฮ็ดผัก
พักเลยแล้วเราว่าเกี่ยวข้าวนะ
ยังเกี่ยวเขา
เออพักเกี่ยวข้าวก่อนแล้วกลับมาเฮ็ดใหม่ว่าอยากลมเฮือนอันนี้นะแม่ตู้นี่นะเจ้านำเท่าใดแบบก็คือเฮ็ด
ช่างเว้านั่นแหละ
โอ้บ่หลุดอีกบ่เฮือนมันน้อยหลุดนี่แหละจน
น้อย
เอา5คูณ5ตอนนั้นรวมทั้งระเบียงเลย
มันบ่ได้น้อยแล้วนะมันหลายแนวใส่บ้านวงก็ประมาณ10ฟุต
ไปละนะ
บ่ฮอดติบ่
ละ
บ่ฮอด
กันใส่มีแต่บ้านเดียวบ้านเดียวจังน้อยเขาติว่าบ่งามอีกเข้ามาแต่พุ่นเขาติเห็นคือเฮือนนี่แหละจังน้อยสูตรนั้นสูตรนี้เปลี่ยนตลอด
<laughs> เอ้าก็เดี๋ยวว่ามันมีแบบแล้วเฮ็ดไปตามแบบเลยบ่แม่นบ่
บ่
สมมุติเอ้าเฮาร่วมกันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเฮือนจักแม่นคูณจักเม็ดแล้วก็เฮาเบิ่งแบบว่าแบบแบบนี้แล้วก็เฮามาถามอีกว่าทางในนี่มันเฮ็ดจักห้อง
อืม
แล้วเฮาสิใส่อันจักห้องจักอันบ้านนั่นน่ะเฮาก็ทำละเอียดแบบนี้เฮาจึงตกลงราคาเลยแบบนี้
มาเออคันนั้นก็ละเอียดอันนั้นก็สบาย
อืม
นี่คือกันแหละสมมุติเราทางนั้นน่ะใช้ลูกกิ้ง
ละละละไอ้นะ
บัดนี้ใช้แล้วลูกกิ้งโอ้ยแล้วว่าสูตรบ่ถูกหลายคนคอมเมนต์
อืม
เฮ็ดได้อัน
ปะกันนะโยมนะ
ได้ว่า แอมหมดทางพุ่นมานี่
โอ้
แอมหมดอีก
ทบิด
ตัวนี้คือกันตัวนี้บัดเฮาเฮ็ดตามเคยเฮ็ดเนาะ
อืม
กวดเอามาชา
เฮือนเฮา
แม่นๆ
เผย
ว่ามีทางนั่งกับห้องนั่งกับห้องนอนเฮาให้ใส่แป้นผ้าเป็นจุ
ไปด่านนั่น
หลังคา ຕໍ່ໃໝ່
ຮະ.
ສະແດງວ່າຕ້ອງໄດ້ຕໍ່ແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ຕໍ່
ຕໍ່ແລ້ວ.
ແປວ່າສຳເລັດແລ້ວ.
ໂອ້ ຕົວໃດກໍ ຕົວໃດກໍ
ນີ້ບ່ອນຫ້ອງນັ່ງກັບຫ້ອງນອນ.
ໂອ້
ທາງນີ້ຂຶ້ນນຳ. ເຮືອນເຮົາທຳມະດາ ບັດເຮົາເຄີຍເຮັດ ບັດຝາອັນນັ້ນເຮົາແອ້ມຝາເຮັດ.
ແມ່ນໆໆ.
ຝາຄາງລົງມາ. ແຕ່ຕົວນີ້ເຮືອນມັນເປັນເຮືອນແບບ ເຮືອນມັນມີ ນີ້ເຂົາມີລະບຽງແບບນີ້ ແບບຫ້ອງນັ່ງກໍຫ້ອງ
ອັນນັ້ນລະ
ແບບລຽບເລີຍ.
ຈັບຕອນ ອ້າວ ມາໃສ່ ອ້າວ ໄວ້
ຄິດວ່າເຈົ້າຍັງ ເຈົ້າວ່າງກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຊິລົມລາຄາ ກະ
ຈັບເຕ
ລົມລາຄາ ຄັນເຈົ້າວ່າງມື້ໃດ.
ປະມານ 2 ທິດປາຍ.
ກໍໄດ້ດອກ ເຮົາກໍເອົາເບີໄວ້ນຳອ້າຍເວຢູ່ ຄັນລາວມີຫຍັງລາວກໍໂທຫາ.
ມີຊ່າງຢາກໄດ້ທັນ ຢາກໄດ້ໄວ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. <laughs> ໂອ້ ບໍ່ ຄັນມັນຄືຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ຄັນວ່າຕາມແບບກໍຄືເຮັດຕາມແບບເລີຍນະ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງ ຄືເຮົາຕົກລົງລາຄາ ຕົກລົງຫຍັງຕາມແບບຕາມຫຍັງແລ້ວກໍແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ເຈົ້າຊິຕິແນວໃດກໍບໍ່ໄດ້.
ນີ້ກະດາດທີ່ບັກເບົາໄດ້.
ຄືເຮືອນເຮົາຄືກັນ ເຮືອນເຮົານັ້ນ ເຮົາໄປລົມ ແມ່ນ.
ຄັນມີພະລັງແນວຍາກແນວນັ້ນ ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ກໍເຮົາເວົ້າເຮັດບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາເຮັດໄດ້ ເຮົາເຮັດໄດ້ນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊ່າງເຮັດໄດ້ທຸກສິ່ງຢ່າງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນບໍ່ຄົບ.
ແມ່ນໆ ບໍ່ຕິແລ້ວຕົວນີ້.
ຊ່າງກໍຊ່າງທຳມະດາ ບໍ່ແມ່ນຊ່າງເມື່ອທີ່ຈົບຮຽນຢູ່.
ແມ່ນໆ.
ແນວແທກແນວນັ້ນ
ບໍ່ ຮຽນຈົບກະມັນກໍຕ້ອງຕາມແບບຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໄປດ້ານນັ້ນ.
ແຕ່ວ່າເຮືອນນີ້ຍອມຮັບວ່າງາມແລ້ວກໍໄວ ໄວ ງາມ ເຮືອນແບບນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າເຮົາເບິ່ງແບບໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກນະເຮືອນນີ້ນະ. ສ່ຳຄົນຢູ່ ສ່ຳຊິຢູ່.
ຍັງເຂົາຊິຕິ
ໄປໄດ້
ບໍ່ໄດ້ສູງ ຂຶ້ນຕົວນີ້ ບ້ານເຮົາເພື່ອຢ້ານລົມເດ້.
ໂອ້
ບ້ານເຮົາບໍ່ເຄີຍລົມແຮງ.
ໄປໄດ້ເຢີ ໄກເຢີ.
ມັນເປັນແບບນີ້ ມັນ ຄັນລົມມາມັນພໍດີສະບາຍ
ເຢີ ໄກເຢີ.
ອັນນັ້ນເລີຍ ແບບປີກເງິນເລີຍ.
ໄປໄດ້ເຢີ.
ແມ່ນໆໆ.
ປ້າ ປ້າຕະຢາທຳມາແປ
ນ້ຳມັນກໍບໍ່ສາດເຂົ້າເດ້ ເພາະວ່າອັນນີ້ນະເອົາອອກເທົ່າໃດ 60 ບໍ່ ຫຼື 50 ເຊັນ.
6-70 ນີ້ແຫຼະ.
6-70 ນັ້ນ.
ປ້າຕະຢາທຳມາແປ
ຝົນຕົກນີ້ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານນະແບບນີ້ນະ ເຮືອນນີ້ 100% ເລີຍ. ແຕ່ວ່າທາງນີ້ມັນກໍພັກເຂົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ບໍ່ໄດ້ແອ້ມເດ້ ແຕ່ວ່າມັນກໍເຮັດຕາມແບບຫັ້ນແຫຼະ ແອ້ມຫຼືບໍ່ແອ້ມຕົວນີ້.
ເອົາໄປໄດ້.
แต่อยู่เมืองเขามันแบบนี้แหละ เขามักเฮ็ด เห็นบ่ แต่บ่แม่นเฮือนนะ
แม่น
แบบว่าเขาพักผ่อน เฮ็ดกระท่อมเถียงนา
กระท่อม
เฮ็ดนั่นแบบนี้ระบบ
โดย
ແກະເພື່ອເປີຍ ມັນເປີຍ.
ເຮັດແບບວ່າເຮືອນນັ້ນຢູ່ບ່ອນສວນບ່ອນນັ້ນແບບນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຄືທາງເຮົາເຮັດເຮືອນລຽບແບບນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ມືດເລີຍ.
ມັນຄົນລະຊົງເນາະ ຊົງຢູ່ບ້ານເພິ່ນກັບຢູ່ບ້ານເຮົາມັນກໍຄົນລະຊົງ ເຂົາມັກຊົງແບບນັ້ນ. ແຕ່ເຮົາເກີດມາເຮົາຫາກໍເຫັນໂມເດີນແບບນີ້ນະ ຫາກໍເຫັນນະ. ອີ່ຫຼີບໍ່ ຫາກໍເຫັນ ອີ່ຫຼີບໍ່ເຄີຍເຫັນແຕ່ກີ້. ເຄີຍໄດ້ຍິນແມ່ລິນເພິ່ນເວົ້າວ່າ ແມ່ມັກສະໄຕໂມເດີນ ໂມເດີນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ໂມເດີນ ໂມເດີນນະ ມັນເປັນແບບໃດນະ. ຄັນເຮືອນເວລານະ ເຫັນແບບເຂົາເຮັດແບບລວດດຽວເລີຍນະ ຄືແບບຄັ້ງນີ້ລະ ເຂົາເຮັດເບິ່ງນີ້ນັ້ນ ເຫັນຢູ່ ເຫັນແບບນັ້ນ ງາມ ບັດເຮັດອອກມານີ້ງາມ ແຕ່ວ່າຄັນໃຫ້ເຮົາອອກແບບແບບນີ້ນະ ເຮົາອອກແບບບໍ່ເປັນຊ້ຳ. ແຕ່ວ່າເຫັນແບບມັນແລ້ວໆແບບນີ້ແຫຼະ ຮູ້ຄືກັນວ່າມັນງາມ. ເຮືອນແມ່ນ້ອງເອິງນີ້ກໍງາມເດ້. ແລ້ວເຮົາມັກສີພ້ອມ ສີຕົວນັ້ນນະ ສີມັນຄ້າຍກັບສີເສື້ອເຈົ້ານີ້ ມັກສີນັ້ນງາມ.
ສີຟ້າ.
ແມ່ນ ສີຟ້າ. ເທພື້ນນີ້ມັນຄົນໃໝ່ບໍ່ມາເທ?
ຄົນໃໝ່. ວຽກມັນຈ່ອໆແລ້ວເບິ່ງເຂົາ ຢ່າເອົາໃຫ້ງາມຕົວນີ້ໄປເຮັດຢູ່ພຸ້ນກໍມັນບໍ່ພຽງພໍ. ຢູ່ພຸ້ນກໍວັນລະແສນ ກ່ຽວເຂົ້າຂອງເຂົາ ເຮັດອັນນີ້ກໍວັນລະແສນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ
ເນາະ.
ແມ່ນໆໆ ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮັດອັນນີ້ວັນລະ 4-5 ແສນ ໂອ້ ດີກວ່າໄປຈ້າງເອົາລະກ່ຽວເຂົ້າ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນແຫຼະ. 15 ລ້ານ ພ້ອມຢູ່ເລີຍ. ໂດຍ ມີແຕ່ຢາກລົມອັນນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າເບິ່ງກ່ອນ ຄັນວ່າຫາຊ່າງບໍ່ໄດ້ກໍເຮົາຕິດຕໍ່ຫາອີກ. ເຮົາກໍມີແຕ່ລົມແລ້ວເຮົາກໍບອກ ເຮົາກໍລົມກັບແມ່ລິນອີກ ເພາະວ່າເຮົານັ້ນເປັນແຄ່ສະພານບຸນນະນະ ຄືແບບ
ລາວພາວກໍຫາຊ່າງບ່ອນອື່ນເນາະ.
ໂດຍ ກໍບໍ່ໄດ້
ບໍ່ມີວາງວຽກ.
ໂດຍ ກໍບໍ່ໄດ້ພາວປານໃດດອກ. ແຖວນີ້ນັ້ນຊ່າງນະອຶດ ແຕ່ວ່າຄືແຖວບາງຄູນນະບໍ່ໄດ້ອຶດຊ່າງນະ. ມັນແຖວນີ້ມັນຢູ່ບ້ານເຂົາເອງເຂົາບໍ່ມີຊ່າງນີ້. ກໍຄືແຖວບ້ານເຮົາກໍບໍ່ອຶດຊ່າງບ້ານເຮົາ ແຕ່ວ່າຄັນມາພີ້ມັນຍາກ ໄກເດ້. ເຮົາຕ້ອງດູແລເຂົາ ເບິ່ງເຂົ້າເບິ່ງນ້ຳໃຫ້ເຂົາພັກອີກ ມັນກໍເລີຍຫຍຸ້ງຍາກເຮົາ.
ເຫັນວ່າສະດວກສະບາຍ ມີພີ່ນ້ອງໄປຢູ່ນີ້.
ແມ່ນ ຢູ່ເຮືອນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ຄັນໄປເຊົ່າຫ້ອງກໍບໍ່ໄຫວເນາະ.
ໂອ້ໂຫ
ອັນຊ່າງເຮັດເຮືອນແມ່ນ້ອງເອິງນັ້ນກະບໍ່ຄ່ອຍວ່າງ ລາວກະ ເຫັນພີ່ນ້ອງຄອມເມັນວ່າລາວຖືສາສະໜາຄຣິດ ແບບວັນເສົາວັນອາທິດກໍພັກວຽກ ເມືອບ້ານ ເມືອບ້ານຕະຫຼອດ ເຮັດຫ້າມື້ແລ້ວສອງມື້ພັກ ຫ້າມື້ສອງມື້ພັກ. ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່າເຮົາມາສອງເທື່ອສາມເທື່ອ ບໍ່ໄດ້ເຫັນລາວຈັກເທື່ອນະ.
ລາວກໍບໍ່ຢາກວາງປານໃດເນາະ.
ແມ່ນ ມັນແບບບໍ່ໄດ້ເຮັດຕໍ່ເນື່ອງຫັ້ນນະ ມັນເລີຍແບບຊ້າແດ່. ຄືໂຕນີ້ນະ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງມັນຊ້າ ບາງເທື່ອນີ້ ຄືຕອນນັ້ນມາລົມກັບບ່າວບຸນ ພັດແຜ່ນສາລານີ້ບໍ່ພໍ ມັນເລີຍຊັກຊ້າ ບາງເທື່ອຢູ່ຮ້ານເບິດ. ໂອ້ຍ ສາລາຄົນນ້ອຍ ຕີໃຜນະຄົນນ້ອຍ ຕີໃຜເອີຍຄົນນ້ອຍ ຮຶ ຮຶ
ເຫັນວ່າເຮັດໄວນັ້ນ.
ໂອ້ ຕີເອື້ອຍແລ້ວນະ. ອຸ້ຍ ຄືໃຈຮ້າຍແທ້ມື້ນີ້ ຄືໃຈຮ້າຍແທ້ມື້ນີ້. ຟູ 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 ເອີ ໂອ້ ເກີບງາມແທ້ເກີບນະ ເກີບກໍສີບົວ ເສື້ອກໍສີບົວ ອັນຢາງຮັດຜົມກໍສີບົວ. ເອີຍ ຕາຊັງຂະໜາດເລີຍ ຄັນໃສ່ຊົງສີບົວແຮງກົມກືນມາເລີຍ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍຄືມາຖາມກັບຂ່າວເລື່ອງກັບຊ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄວາມຄືບໜ້າຂອງເຮືອນທ້າວແຊ ແລ້ວກໍຖາມຊ່າງນີ້ແຫຼະ. ມາຫານ້ອງຊາລາ ເຫັນຫຼາຍໆຄົນ ຫຼາຍໆຜູ້ຫຼາຍໆຄົນຢາກເຫັນ ຢາກໃຫ້ມາຖ່າຍດຸໆ. ຄັນເຮົາມາເຮົາກໍແວະຖ່າຍ. ເມື່ອວານນີ້ຢູ່ທາງລຸ່ມພຸ້ນຈົນຄ່ຳ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາພີ້ນະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບ EP ນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຄົນທີ່ມັກຮັກໃນການຖ່າຍຂອງເຮົາ ແລະກະໃນການສຳພາດຂອງເຮົາ. ຖ້າວ່າອັນຄຳໃດ ຫຼືວ່າອັນໃດທີ່ວ່າເຮົາຍັງເວົ້າບໍ່ເຂົ້າຫູເຂົ້າຕາ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຂໍອຳລາພາຈາກໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຂໍຂອບໃຈ. ບາຍ.